สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทางช่อง ในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปในเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ทางช่องกะ จะมาสรุปโค้งสุดท้ายของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะ เซียนเพิ่นกะ บอกว่าตัวเลขที่ให้รอบแรกนะคะส่งคือแล้วค่ะ เพราะว่าเลขสูตรคำนวณของเซียน เลขวิ่งเพิ่นนะคะในรอบ2 ปีก็จะหลุดแค่เทื่อหรือสองเทื่อค่ะ เซียนเพิ่นก็เน้นย้ำให้เลยค่ะ ตัวเลขวิ่งเพิ่นนี่คือว่าฟันธงให้เลยเนาะค่ะเนาะเกือบ100%เลยค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับเซียน กะ ไปจัดซื้อจัดหาไว้ได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ตัวเลขที่เซียนให้ ในโค้งสุดท้ายก็เป็นตัวเลขที่บ่หลายชุดเนาะค่ะเซียนเพิ่นก็จะมาเน้นย้ำให้อีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขเพิ่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งเพิ่นก็ว่าส่งเข้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นเสี่ยงสองเทื่อก็ได้ตัวเลขตรงกันทั้งสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮา ไปรับชมรับฟังจากปากของเซียนไล่เลยเด้อค่ะเด้อตัวเลขทุกๆตัวที่ทั้งช่องได้นำเสนอก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ ให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ กะเชิญไปรับชมรับฟังจากปากของเซียนได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียนประโคนชัยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะได้ข่าวว่าฝันดีแล้วบ่พี่
ฝันดีดูแทบทุกคืนน่ะแล้วมันฝันหลายเรื่องหลายเล่าวโพดเดี๋ยวความฝันมันก็คือเว่าอะไรดอกมัน ฝันหลายอย่างนะแต่ฝันดีหมดแหละ
ค่ะมื้อนี้เฮาสิมาสรุปโค้งสุดท้ายเนาะพี่เนาะ
ครับผมวันนี้น่าสรุปตรงสุดท้าย
ค่ะ
เออ
เป็นจั่งใดเนาะพี่ทรงคือบ่งวดนี้
ผม โอ้ยผม คิดว่าเลขมันเข้าแล้วเข้าตั้งแต่คลิปแรกพุ่นแล้วคือ
อ๋อเลขที่เฮาลงไปเลขสูตรคำนวณคลิปแรกอั่นเบิ่งทรงคือเลยแม่นบ่พี่
ครับผมคิดว่ามัน
นี่สูตร
คิดว่ามันมาแล้วล่ะ
เออ
คิดว่ามันเข้าแล้ว
ค่ะ อันสูตรที่พี่ให้รอบแรกก็คือวิ่งหก วิ่งห้าวิ่งเก้าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ มีเด่นหกเอ้ยเด่นห้าก็เด่นเก้า
แม่น
แล้วก็พี่จับคู่ให้59 57 69 29เนาะพี่เนาะ
ครับผมถูกต้องแล้วก็เลขสามตัวไม่มีอยู่สองจุดแม่นบ่
ค่ะ059กับ726ที่พี่ให้มา
ครับจะเน้น059เนาะ
ค่ะ ค่ะพี่เน้น059ให้
ครับครับ
ค่ะตัวมือ
คลิปแรก ผมคิดว่ามัน เลขมันบ่พลาดนะคลิปแรก
อืม คิดว่าเลข
จักติดตัวใดเท่านั้นจักติดตัวใดเท่านั้นแต่59น่ะเป็นตัวเด่นกว่าหมู่เลยล่ะ
อืมอันเลขบ่มีเปลี่ยนแปลงแม่นบ่พี่
บ่ครับบ่มีเปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายก็มีเข้าไปอีกอยู่ที่หางเด้อแต่ผมเน้นให้สองหางคือเก่า
ค่ะค่ะอ๋อเฮาโค้งสุดท้ายนี่คือเพิ่มเข้ามาสี่หางเนาะพี่เนาะ
ครับที่หางมันก็อาจสิหลายอยู่ก็แต่ ผมเน้นให้แค่สองหางเท่านั้น
ค่ะ เดี๋ยว
ครับเอาเลยเนาะแอด
ค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะมีตัวไหนมั่งคะ
ตัวแรกครับตัวแรกก็มี556นะครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้เด่นวิ่งอีกบ่พี่หรือบ่เด่นเด่นแต่เป็นคูณบ่คะ
ได้ก่อน
อันมีวิ่งเพิ่มอีกบ่พี่
บ่มีวิ่งเพิ่มหรอกครับคือมีภายใน3ตัวนั่นแหละที่ผมวางให้ในคลิปแรกเลย 5 6 9นั่นแหละ
ค่ะ ก็ ค่ะโค้งสุดท้ายพี่จับคู่ให้เลยเนาะพี่เนาะ
ครับจับคู่ให้ก็คือ56
56
แล้วก็26
26
และ02
02
99
โอ้99ติพี่
แม่นครับ99
ของพี่เน้นโค้งสุดท้ายของพี่คือ56 26แล้วก็02แล้วก็99เนาะพี่เนาะ พี่มักตัวใดหลายกว่าหมู่ค่ะรอบนี้
ครับไอ้ที่ไอ้ระหว่างไอ้02กับ26นี่มันเป็นแค่ตัวกันซื่อๆเด้อ
ค่ะอ๋อตัวนี้ตัวกันเนาะ
เพราะว่า ผมวางไว้กันไว้ที่ผมให้ไปแล้ว29เนาะในคลิปแรก
ค่ะ
ครับผมย่านมันปิ้น มาเป็นเลข6ผมก็เลยให้กันไว้ซื่อๆถ้า
อ๋อ อ๋อเพื่อย่านมันกลับหัวเนาะพี่เนาะ
แม่นครับธรรมดามันก็จะมีแค่56กับ99เท่านั้น
ค่ะ
กับ20นั่นกับ02นั่น
อืมก็คือว่า59ก็ย้านมันปิ้นเป็น56เนาะพี่เนาะแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับผมคือว่าผมวางไว้หมดแล้วนี่
อืม ค่ะ
เลขมันอยู่ในจำนวนเลขวิ่งอะไร
ค่ะคือเลขวิ่งรอบแรกนี่ของพี่นั่นคือว่ามันคือว่ามันชัวร์แล้วเนาะพี่เนาะ หามีหามีเก้ามีหกอะเนาะ
ครับผมครับผมยังไงก็ชั่วแล้วเก้า ผมก็คิดว่าเลขอาจจะเบิ้ลเพราะว่าผมขอ จุดธูป
อืม
สองเทือ
ค่ะ
ออกมาเป็น99ทั้งสอง
โอ้พี่จดสองรอบไอ้จุดสองรอบคือได้99สองรอบเลยแม่นบ่พี่
เพราะว่า99นี่ผมจุดเมื่อคืนเด้วันพระใหญ่
อืม อันเดียวเลขธูปพี่เว้าบอกท่านผู้ชมให้หนูแหน่ว่าพี่ได้ตัวใดเว้าออกสื่อให้แหน่
เลขธูปคือโตตรงๆมันเลยคือ
ค่ะ
099
เลขธูปพี่ได้099เนาะพี่เนาะ
ครับผมได้ส่งให้แอดเบิ่งแล้วเด้แอดได้เบิ่งบ่
ค่ะ ได้เบิ่งแล้วค่ะแต่ว่าให้พี่เว้าออกสื่อให้ท่านผู้ชมฟังนะคือว่าอันนี้มันเป็นธูปที่เซียนจุดได้แล้ว
ครับ
มันตรงกันสองรอบเนาะพี่เนาะ
แม่นครับเพราะว่าไอ้รอบแรกนั้นผมบ่ได้ให้เบิ่ง
ค่ะ
ครับผมก็เลยมาแปลกใจว่า มันก็ มาแห้งคือเก่าเลขเก่าอยู่แล้วผมก็ฝันเกี่ยวได้เลยครับเลขเก่าน้ำไหล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเลขอาจจะเบิ้ลก็ได้อาจจะเป็น99
อืม เพราะว่ามันบ่ได้มาโดนแล้วเนาะพี่เนาะ เลขเบิ้ลน่ะเนาะ
แมนครับแมน อาจจะเป็น99เด้อ
อืมอะ
FC พี่น้องทุกคนก็ให้ติดๆไว้นะเด้อมันเพราะว่ามันซื้อบ่ยากดอกเลขมันบ่ได้กลับนำ
ค่ะ อืม รอบโค้งสุดท้ายนี่เซียนคิดว่าน่าสิมา99เนาะเซียนเนาะอันนี้ทางแอดก็ขอวงกลมไว้เด้อค่ะเด้อเน้นให้เลยเนาะ
แมนครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมเน้นให้คือ56กับ99เท่านั้น
ค่ะมีสองชุดที่เน้นให้รอบโค้งสุดท้ายเด้อคือ56กับ99เพราะว่าเพิ่นจุดธูปสองรอบก็คือได้แต่99เนาะเซียนเนาะ
ครับ แมนครับแมน
ทรงคืออยู่ได้เลขก็งามได้ล่ะค่ะ บัดนี้
ครับ
บัดนี้ฝันก็คิดว่าแม่นเข้าแล้วเนาะ ฝันก็ฝันดีแม่นบ่เซียน
ครับ ผมคิดว่ามันเข้าตั้ง ในคลิปแรกอะเข้าแล้วล่ะบ่คู่ใดก็คู่หนึ่งอะนะ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ในโค้งสุดท้ายเนี่ยก็ผมก็มั่นใจอยู่ใน56กับ99
ค่ะ
ถ้าผู้ใด FC พี่น้องเพิ่น ทุนน้อยทุนหยังก็ให้ซื้อแต่โตผมเน้นก็ได้ ในคลิปแรก
ค่ะ อ๋อเพราะว่าคลิปแรกของเซียนก็เน้นให้แล้ว
ในคลิปแรกกับคลิป โค้งสุดท้ายนะครับเอาแต่ตัวเน้นเลยก็ได้
ค่ะ เพราะว่าคือว่ามั่นใจว่าตัวเน้นนี่คือทรงคือแล้วเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ตัวเน้นของเซียนก็มีแค่59กับ29ค่ะท่านผู้ชมสามตัวก็มีแค่059ค่ะสามตัวที่เพิ่นเน้นให้ค่ะ
ครับในคลิปแรกกัน57ก็ยังงามอยู่คือกันเด้อแต่ผมบ่ได้เน้นให้
ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดทุนน้อยก็กันไว้แหน่จักหน่อยเนาะเซียนเนาะเพราะว่าย้านเพิ่นมาเนาะ
แม่นครับแม่น
ตัวใดเราเน้นเราก็เอาสิหลายๆแหน่เนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เพราะว่ามัน
ครับ
เพิ่นเน้นให้ก็คือว่าหยอดไว้ นำแหน่ค่ะถ้าผู้ใดทุนน้อยจั่ง
ครับมันก็ มีงวดนี้ล่ะมันมีงวดนี้ล่ะเพราะว่าเลขมันหลายตัวแน่แต่ว่าผมก็เน้นให้อยู่แค่นั้นเนาะ
พิจารณาเอาเนาะ ค่ะ เราก็บ่รู้ว่าเลขสิมาตัวใดเนาะเซียนเนาะก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับให้เรียกซื้อเอา แม่นครับแม่น เดี๋ยวเที่ยวนี้ถ้าเลขเก่าก็เดี๋ยวเที่ยวหลังก็สิให้บ่เกิน4คู่หรือ5คู่เนี่ย
ค่ะ
6คู่เนี่ยประมาณนี้ครับ
ค่ะ ไอ้ งวดนี้ก็เป็นงวดแรกที่ได้เลขนำเซียนมาลงให้ทางแฟนช่องเฮาเนาะค่ะเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อถึงเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะเซียนเนาะ
แม่นครับมีเขามีหลุดครับเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทาง
ค่ะมันเป็นแค่แนวทางคือเซียนเว้านั่นล่ะค่ะแต่ว่าให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮา
มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับ
ค่ะ กะสิเข้าหรือสิหลุดก็ได้นำเซียนคือเก่าเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลขบ่แม่นว่ามันสิเข้าคุงวดเนาะเซียนเนาะ
แม่นครับแม่นมันก็มีหลุดคือกันเพราะว่าทุกอาจารย์นั่นแหละก็มีหลุดมีเข้าหลุดคือกัน
ค่ะ ค่ะแต่ส่วนมากเลขเซียนเพิ่นก็จะเข้าเนาะเซียนเนาะ
ครับผมเลขวิ่งนะผมที่ผมบอกไว้นะผมมีพลาด
ยิ่ง ค่ะ ค่ะยิ่งเลขวิ่งน่ะค่ะ
มีพลาด 2ปีมีพลาดอยู่งวดเดียวนั่นแหละ
ค่ะใน 2ปีเพิ่นว่าจะงวดแค่งวดหรือ2งวดค่ะอันนี้เลขเซียนก็บ่หลายชุดเด้อค่ะ
โอ้ยมีพลาดอยู่ 2งวด
เป็นทรงคือค่ะเลขเพิ่น
ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อครับ
ค่ะค่ะให้เซียนอวยพรให้ FC หน่อยค่ะมางวดแรกก็ให้อวยพรให้แหัน่ค่ะ
คร บสำหรับ วันที่1สิงหาคมนี้ก็ ขอให้ FC พี่น้องทุกคนทุกท่านก็ขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีหมานทุกคำทุกผู้ทุกคนเด้อร่วมกับแอดพร้อมก็ขอให้หยิบ ใบใดก็ขอให้ได้ ทุกคนเด้อครับเด้อสาธุขอให้ได้ขอให้ได้
ค่ะ สาธุสาธุค่ะขอให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮามีโชคมีชัยในงวดวันที่1สิงหาคม2565ที่จะถึงเนาะค่ะเนาะ ขอให้ได้โชคได้ชัยนำเซียนเด้อค่ะเด้อขอให้เลขเข้าปังๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะขอสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณเซียนหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ
ห้าห้าห้า ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ